ล่าแอดมินครับล่าแอดมิน อยากโดนล่าว่ะ ใบแล้วใบแล้ว มาคำใบที่สามคำใบที่สามรอบๆพัทยาเมืองเซิร์ฟโดเรมี่หากันให้เจออุ้ยกูเห็นเครื่องบินมาแล้วหนึ่ง แอบไว้แอบไว้ เหี้ยแอบไม่เนียนเลยสัตว์ ตรงนี้มุมนี้ได้อยู่ เฮ้ยแมวย้ายนี่ในนี้ดีกว่าในนี้ หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว โอ้ยมากันลืมๆเลยลืมๆเลย <laughs> หากูไม่เจอหรอกรอบๆพัทยานี่แหละแต่ไม่บอกหรอกว่ารอบๆไหนอะ
A few moments later.
รอบที่5หน้าเซฟโดเรมี่ จัดไป <laughs> ดูนี่จะหาเจอเปล่าใกล้ๆเลยโคตรใกล้
A few moments later.
มีการบินหาด้วย กูเห็นเลย กูเห็นเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เอายังไงยังไงยังไง อุ้ยมีกระสุนหลุดมาตรงเราด้วย1 เม็ด
Oh no!
<laughs> มึงรอน้องมาฆ่ารอน้องมาฆ่าไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> โอเคไอ้เหี้ย แอบแล้วแอบแล้ว <laughs> ทางรถไฟ
A few moments later.
เฮ้ยใครแว้นมาวะ เฮ้ย เฮ้ยเขามาเป็นแก๊งว่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 เมียดาว
จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ยสวัสดีพี่ชาย เนียนจัดเนียนจัด
มีคนตาบอดมีคนตาบอด
<laughs> เฮ้ยมีคนตาบอดคนนึงอะเมื่อกี้ พลาดได้ไงวะ
แอดมินเหรอเนี่ย
เสียดายเยอะช็อตเมื่อกี้เกือบได้แล้วอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยคือ
เกือบได้อ่ะ
แม่งแบบมองผ่านไปได้ไงวะ <laughs> ตอนแรกก็เห็นขี่วนมานะไอ้เหี้ยเจอกันรอบแปดเจอกันรอบแปด
กำลังจะลงกำลัง กำลังจะลง
ฝึกซ้อม LS
ที่ไหนวะพี่ที่ไหนวะ
เดี๋ยวนะฝึกซ้อม Story LS
พี่อยู่
ฮะ
กิจกรรมอะไรอ่ะ
ล่าแอดมินล่าแอดมิน
ใช่พี่ไหนวะ
ลาไม่ได้เลยพี่
กาชา
มาหาไหนวะ
ตายแล้ว
ฮะตายแล้วเหรอได้เลย
กาชาปืนชมพูอะ
อ๋อ
มาหาหน่อยเร็วมาหาหน่อยโอ้ยง่ายๆเลยเนี่ยเอา มีของอ่ะคนมีของอ่ะ โอ้มากันเร็วจัดไอ้เหี้ย พูดปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยใครวะ ใครวะเฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว <laughs> ซอลล่าซอลล่า เฮ้ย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 แก๊งรถบัสมาแก๊งรถบัสมาแก๊งรถบัสมาเอา <laughs> ไม่ยิงวะพี่ไม่ยิงเหรอ
ได้ไปแล้วครับ
ไม่แก๊งรถบัสอะ มาเต็มคันรถเลยเมื่อกี้ <laughs> ยิงได้ยิงเลยเนี่ย ดักยิงเขาได้นะดักยิงเขาได้นะ ดูนี่เขาจะลังเลหรือเขาจะทำยังไงนะครับจังหวะนี้ จะลงมากระทืบไหมนะครับจะลงมากระทืบไหม เรื่องว้าวุ่นวัยรุ่นอย่าพี่อย่าเอื้อ <laughs> ไม่มีใครกระทืบอ่ะ